ในช่วงนี้ไปกันต่อที่จังหวัดพะเยาค่ะ กรมการข้าวจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนการผลิตภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนปี 2568 ค่ะ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสันป่าม่วง ตำบลสันป่าม่วง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน ถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนการผลิต ภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ของศูนย์ข้าวชุมชน ปี 2568 โดยมีนายณัฐกิจของทิพย์ อธิบดีกรมการข้าว นายรัฐพลนราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และเกษตรกรเข้าร่วมงาน 350 คนค่ะ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้ค่ะเพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรและศูนย์ข้าวชุมชนมีความรู้ความเข้าใจ และได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ รวมทั้งการใช้เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาและต่อยอดสร้างโอกาสในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต และผลตอบแทนจากการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะมีความเข้มแข็งมีรายได้ที่มั่นคงค่ะ
ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิต โดยเฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวอาทิ เครื่องจักรกลการเกษตร โดรนเพื่อการเกษตร และการแสดงผลิตภัณฑ์จากข้าว รวมถึงการจัดนิทรรศการของหน่วยงานภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดพะเยาค่ะ